รัฐบาลระบายข้าวสารผ่านผู้ประกอบการโดยวิธีการลับ บริษัทที่ได้รับคือเสี่ยเปี๊ยกโชควรลักษณ์ ซึ่งเป็นเครือข่ายของเสี่ยเปียงแห่งสยามอินดิก้า เสี่ยเปียงคือผู้ใกล้ชิดทักษิณ เสี่ยเปียกใกล้ชิดเสี่ยเปียงเพราะไซโลเก็บข้าวสารที่โรงสีเพรซิเดนท์ ขนาด สองแสนแปดหมื่นแปดพัน ตัน ที่ให้รัฐบาลเช่าเก็บข้าวสารตันละ ยี่สิบ บาทต่อเดือน กลายเป็นเสี่ยเปียกเป็นผู้ลงนาม เสี่ยเปียกซื้อข้าวสารจากรัฐบาลราคาตันละ ห้าพันเจ็ดร้อย บาท ขายต่อทันทีโดยวิธีใช้แฟกซ์ใบเดียว โดยขายราคาตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทให้แก่โรงสีแห่งหนึ่ง ที่จังหวัดกำแพงเพชร เงินเข้ารัฐบาลตันละ ห้าพันเจ็ดร้อย บาท แต่เงินเข้าส่วนตัวตันละ หกพันสามร้อย บาท ข้าวค้างเก่าที่ขายโดยวิธีลับนี้ มียอดเงินเข้ารัฐบาลประมาณ สองหมื่น ล้านบาท คำถามตามมาคือเงินจะเข้ากระเป๋าเครือข่ายรัฐบาลเท่าไหร่ การที่รัฐบาลขายข้าวผ่านเครือข่ายเสี่ยเปียง เพราะเสี่ยเปียงส่งหมอโด่งเข้ามาดูแล โดยดำรงตำแหน่งเลขารัฐมนตรีและตำแหน่งสำคัญเกี่ยวกับข้าว เสี่ยเปียงโอนรถโฟล์กสีดำผ่านภรรยาหมอโด่ง หมอโด่งนั่งรถคันนี้มาทำงานที่กระทรวง หมอโด่งอำพรางการรับโอนผ่านภรรยาด้วยการหย่ากับภรรยา ภรรยาเปลี่ยนคำนำหน้านามเป็นนางสาวและเปลี่ยนนามสกุล ทั้งรัฐมนตรีและข้าราชการประจำจะเกรงกลัวหมอโด่ง เพราะคำสั่งหมอโด่งหมายถึงคำสั่งของเสี่ยเปียงซึ่งใกล้ชิดทักษิณ ไม่แปลกที่เวลารัฐบาลขายข้าวจึงต้องเป็นความลับ และเครือข่ายตัวเองจะเป็นผู้ได้ข้าว เพราะมีหมอโด่งเป็นจอมบงการนั่นเอง